นะไปไหนเนี่ย
ซื้อคอมใหม่ฉลอง100 sub
โอ้ยช่องอื่นเขาเป็นล้าน sub แล้วค่อยฉลอง100 sub ก็ฉลองแล้วเหรอ
ใช่
I am Koala วันนี้เรามา IT Square ซื้อคอมเรามีจออยู่แล้วนะ ซื้อแต่คอมจะได้ตัดต่อได้เร็วๆ Square นี่ก็จอดรถชั้นบนเลย มันจะมีประตูทางเข้า B1 ก็จะซื้อคอมได้ง่าย
แล้วอีกอย่างทำไมเราไม่ฉลอง100 sub ตอนที่แบบ100 sub ไปเป๊ะเลยเพราะว่าคอม
เราลืมไง นี่ร้านจิ๊บ JIB ก็มาซื้อร้านนี้อยู่ประจำ
ใช่
เมื่อกี้เราอัพแรมเข้าไปเต็มที่ แล้วก็ย้าย Windows เข้าไปอยู่ใน Memory
มันจะเร็ว
SSD มันก็จะทำให้เราบูตเครื่องได้เร็วกระฉูดเลย แล้วก็ฮาร์ดดิสก์ที่ใหญ่ขึ้นก็จะทำให้เราทำคลิปได้ยาวขึ้น ใช่ไหม
ตอนนี้เราก็อัพไปถึงจะเสร็จแล้วได้3ใน4แล้ว เหลือโปรแกรมเดียวคือ Microsoft Teams เท่านั้น
พี่เขาบอกชั่วโมงหนึ่งแต่เขาก็ทำเราได้ซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์มาครบเลย เพราะว่ามันแถมอยู่กับตัว
ใช่
PC อยู่แล้ว เพื่อนๆคนไหนอยากได้ละซอฟต์แวร์ลิขสิทธิ์ราคาถูกๆก็ซื้อ พร้อมกับเครื่องเลยมันก็จะได้เนี่ย เราจะได้สบายใจเวลาใช้
ใช่
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพี่กันด้วย ไป เรียบร้อย
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราเอาไปทำประกอบที่บ้านกัน
พอใหม่ ได้
A few moments later.
ครั้งแรกดูได้เร็วแค่ไหนตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
มีเดล ของเดลชิปกับเดล
ปกติเครื่องเก่าเราใช้เวลาประมาณ3 นาที
3 นาที
เครื่องเก่าตอนนี้ตึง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 ตอนนี้ผ่านไป12วินาที14 15 อ้าวเฮ้ยเสร็จแล้ว
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ้าวเฮ้ยเสร็จแล้ว เฮ้ยเราเปิด Microsoft Teams Login เข้าโรงเรียนไหมเร็วไหม
ล็อกอินเข้าของโรงเรียน
มันอยู่ใน RAM SSD ต่อไปก็ไม่ต้องช้าอีกแล้วนะ รวมเปิด Microsoft Teams ด้วย
เราเปิดได้แค่
ใช้เวลาแค่
กี่วินาทีนะ
ประมาณ นี่แหละ
ครึ่งนาที
นะ ไม่ถึงนาทีอะ เร็วขึ้น3เท่า
มีหลายโปรแกรม
Intel i5 แล้วก็ใส่แรมเพิ่มเข้าไปใส่ SSD โอเค
เดี๋ยวเราค่อยหัดเข้ามา
นะ ดีไหมต่อไปเราจะตัดคลิปได้เร็วขึ้นหรือเปล่า
น่าจะได้เร็วขึ้นเราก็อาจจะลงคลิปถี่ขึ้นเพราะว่ามันเร็วขึ้นแล้วแต่ ความขี้เกียจของเราด้วยว่าเราจะตัดหรือเปล่า จะจากมันไปในวันนี้ผมก็ขอขอบพระคุณ คนที่มาติดตาม I am Koala จนถึง 100 ซับได้นะจุดนี้เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดีขึ้นและปรับแต่งโปรแกรมปรับแต่งวิดีโอให้ได้ดีขึ้นตามที่ทุกคนขอนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย
Hickory dickory dock.
The clock struck six, oh fiddlesticks. Hickory dickory dock, tick tock.